สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะ ยามมื้อเช้าของวันจันทร์เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้แม่เจสันสิมาลัดเลาะหาเห็ดถั่วป่าเก่าเด้อจ้ะเด้อ มันสิมีให้เฮาบ่ แม่สันพ้อแล้วจ้า พ้อแล้ว ออกแล้ว ออกแล้ว เห็ดถั่วออกแล้ว ก่อนสิฮอด ก่อนสิให้เห็นเห็ดถั่วเนี่ย มาเบิ่งเห็ดตะปูก่อนจ้ะ บ่คิดว่ามันสิออกมื้อนี้เด้อ แต่ว่าแม่เจสันเตรียมพร้อมกับถุง สิเอาตะกร้า ก็บ่กล้าเอาจ้ะพี่น้องจ้า ต้องพาลูกไปโรงเรียนก่อน เบิ่งดู เห็ดตะปูพี่น้องเอ้ย หลายคักหลายแน่ เอา เบิ่งเห็ดตะปูไปก่อนเนาะจ้ะเนาะ เอาลุยบ่น่ะจ้ะ พุ้น ทางพุ้นพี่น้อง เห็นบ่ นั่นๆๆๆ เห็ดถั่วออกแล้ว มา ไปเบิ่งกันบาดเนี่ย พ้อแล้วเด้อ ออกแล้วพี่น้องเอ้ย เห็ดถั่วข่อย ป่าข่อย นี่ ได้แล้วเห็ดถั่วพี่น้อง หัวตะสิออก นี่ เห็ดถั่ว ดูพี่น้องเอ๋ย ขาดู นี่ เบิ่งขาเห็ดถั่วดูพี่น้อง ดู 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 ออกแล้ว ออกแล้ว กำลังออกตุมุตะมิอยู่พี่น้องเอ๋ย กำลังพ่นออกมา พุ้นน่ะ กำลังพ่นพี่น้อง มึงดู มึงดู ต่อไปนี่ นี่ บ่โดน หม่องนี่มันจะเป็นพืชไปเบิดเลยดินี่ เบิ่ง เอาเก็บเลยเด้อบัดนี้ บ่เว้าดุ เก็บ เก็บ บ่ได้เอาขากล้อง บ่ได้เอาหยังมาเลย บ่เตรียมพร้อม ย่างมาเบิ่งดูอยู่ บ่คิดว่ามันสิออกมื้อนี้ เห็ดนี่ออกไวไปไวเด้อจ้าเด้อ นี่ เอาเก็บค่ะ เก็บ เบ้ย พี่น้องจ๋า สะออนนำข่อยบ่ อยู่เบิ่งขาเห็ดถั่ว ถามว่าแซ่บบ่ แซ่บสุดๆ อยู่นี่ ความแซ่บของเห็ดถั่วพี่น้อง อันแม่เกสันนี่สิเก็บขึ้นไว้ก่อนเด้อจ้ะ แล้วตัดขาทีเดียว นี่ นี่ เอาหันมานี้ มานี่ มีหม่องเดียวเด้อ หม่องเดียวที่ขาอวบที่สุด เบิ่ง พุ้นน่ะ แค่น้ำจิ้มค่ะ แค่น้ำจิ้ม เดี๋ยวมันสิออกมาให้เฮาหลายกว่านี้อีกจ้ะ นี่ ตะมุตะมิซ้ำเนี่ย กำลังแซ่บเด้อจ้ะ นี่ ถ่ายให้เห็นชัดๆ โอ้ย เดี๋ยวลูกชายก็สิมาแล้ว สิได้มาเก็บซอยกันพู้นเนาะพี่น้องจ๋า มันหัวตะออกเด้อ เอา ไว้ก่อน ไว้ก่อน อดใจไว้ก่อน เอา เก็บม้วนนี่ก่อน นี่ ตุปุตะปินี่ เดี๋ยวมันสิเป็นพืชให้เฮาเบิดละอยู่นี่นะ นี่ พุ้นน่ะ โอ้ย หลายคักหลายแน่ เอา บ่ต้องย่าง มันสิอยู่นี่ละ อ่ะ นี่ ดอกมันสิเป็นจั่งซี้ นี่ ขาใหญ่ๆ อวบๆ จั่งซี้ บ่ ช่วงนี้จะเป็นขาอยู่จั่งซี้พี่น้องจ๋า ง่าย ไผได้กินรส ได้กินอันเห็ดถั่วแล้วสิติดใจเด้อจ้ะ สิติดใจ มันแซ่บหลาย ปีกายนี่เก็บคักเก็บแน่ ขายพร้อม เก็บไปพร้อม เฮ็ดกับข้าวพร้อมพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกับข้าวขายพร้อมพุ้นเด้ คนสั่งหลาย เห็ดถั่วเนี่ย เอา โอ้ย เอา เก็บซะเถอะนะ เอา ทางใดอีก เดี๋ยว พุ้น ขึ้นไปอีกพี่น้องเอ้ย ถ่ายให้มันจุใจเลยเนาะ นี่ เห็ดถั่วนี่รสชาติเป็นจั่งใดติ คล้ายๆ กับเห็ดอัน เห็ดฟางแหมพี่น้อง เห็ดฟางบ้านเฮา เห็ดอันนางรม อัน ไปจั่งซั้นแหม รสชาติมันแซ่บค่ะ พุ้น กองไว้อยู่พุ้นเนาะ กองไว้อันนั้น กองไว้นี่ กองไว้หม่องนี้ ไป เอาต่อ กำลังออก มา เอาเก็บไว้ก่อนเนาะ ทางใดอีก บ่ได้เอาขากล้องมานำพี่น้องเอ้ย นี่เบิ่งดู มันกำลังผุดขึ้น กำลังพ่นขึ้นเด้นี่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ นี่ กำลังพ่นขึ้นพี่น้องจ๋า พุ้นน่ะ ตุปูตะปิ เอา สิจั่งใดเนาะมานี่ สิตัดขา ถึงสิถ่ายกล้อง อ่ะ แม่นอิหยังน่ะ แม่นเห็ดอิหยังนะคะ เจ้าของอย่าไปแตะเด้อพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่รู้จักก็อย่าไปแตะ อย่าไปเอามันเด้อ เอาที่เฮากินได้ พุ้นน่ะ ไป แม่นเบิดละนี่ กำลังผุดค่ะ กำลังผุด นี่ สิได้เก็บแต่หมู่ใหญ่ก่อนเด้อจ้าเด้อ หมู่ใหญ่ก่อน เอาหมู่น้อยไว้นี่ เฮาค่อยมาเก็บใหม่ มาเทื่อหลังสิเอาตะกร้ามา หลายตะกร้าพุ้นแหละ ต่อไปมันสิเต็มไปนี่ไปเบิด พุ้นน่ะ ขุดออกมา เอาซะ แซ่บเด้อหมู่จั่งซี้ เอาอยู่บ่ บ่เอาดอกเนาะ ให้มันนั่นซะ เดี๋ยวเฮาจะได้มาเก็บอีกอยู่ เอา ตั้งกล้องตัดขาจั่งใดเนาะบัดนี้เนาะ ลองดู งามโพดโพพี่น้องเอ้ย เห็ดถั่ว พุ้นน่ะ ของนั่นอีก อันนี้มันเพิ่งออกเฉยๆ เอาตัดขาเด้อจ้าเด้อ ตัดขา ลองดู พี่น้องเอ้ย โพดโพมาโมบ่แตงแล้วบัดนี้ เอา แม่เจสันได้วิธีตัดขาแล้วพี่น้อง ตัดขาให้เบิ่ง ยังย้านต้านไปเหยียบตัวน้อยมันเนาะ เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง ตัดขา นี่ เก็บแล้วก็ต้องตัดขาให้เบิ่งเนาะ ค่อยสิฟินพี่น้องเอ้ย เห็ดนี่แซ่บ ซุปกับแซ่บพี่น้อง เฮ็ดอันแหนม ทำแหนมกับแซ่บเด้อจ้าเด้อ เห็ดนี่ แหนมเห็ดอัน เห็ดถั่ว ต้มยำกับแซ่บจ้ะ พุ้น พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ งามค่ะ งาม มัน มาเก็บเห็ดผู้เดียว ส่งลูกไปโรงเรียนแล้ว ก็ลองมาเลาะเบิ่ง เลาะเข้าป่าหาเบิ่งเถอะแหล้ว เฮาตัดเห็ดอยู่นี่แล้วมันก็เกิด ปีหน้าปีหลังมันก็เกิดให้เฮาอีก เฮาสิได้กินโดนๆ จ้ะ เนี่ยมันเป็นแมงก็มีเด้พี่น้องจ๋า เห็นบ่ เป็นแมงจั่งซี้ เฮาก็ต้องตัดออกจ้ะ จั่งซี้ คือตัดขาหลายแท้ บ่แม่นเด้พี่น้องจ๋า มันมีแมงก็มี เอา เพลินๆ เบิ่งกันไปเด้อจ้าเด้อ ตัดขาเห็ดถั่ว เอา ตัดไวๆ เนาะพี่น้องเนาะ มันค่อยไปไว ตัดช้าหลาย บ่ทันใจ มาแล้ว มาแล้ว เห็ดถั่วให้เฮาเก็บแล้ว ช่วงนี้สวีเดนหนาวคักค่ะ 10 องศายามมื้อเช้า ต่อไปมีแต่สิหน้าหนาวแล้วเนาะพี่น้องเอ๋ย เห็ดถั่วนี่มันสิออกยามหนาวตั๊ว อากาศเริ่มหนาวนี่ออกแล้วเห็ดถั่วนี่ เห็นบ่ค่ะ โอ้ย ปวดขา อุ้ย อ้าว ไปทับเห็ดอีกละ มันหลายโพด เห็ดก็ได้ เห็ดหลายโพด กำลังออกตุมุตะมิ โอ้ ค่อยเป็น ไปแต่งเอาเนาะพี่น้องจ๋า พุ้นเอาขามันน่ะ เห็นบ่ แม่เจสันนั่นบ่ได้เอาแนวตั้งกล้องโทรศัพท์มา <laughs> แม่เจสันใช้วิธีเอาไม้พี่น้อง ใช้ไม้แถวนี้ล่ะ เสียบเป็นขากล้องเอา เฮ็ดเป็นขากล้องโทรศัพท์ <laughs> อยากให้เห็นนั่นตัดขาซะแล้ว ขางามตะปุตะปิพี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อนอ่อนซ้อน ออกให้แล้วดีใจหลาย ตื่นเต้นหลาย เข้าป่าหาเห็ดนี่ม่วน หายามใดม่วนยามนั้น มีความสุข ได้ก็ดี บ่ได้ก็บ่เป็นหยัง ความสุขเราต้องหาสร้างขึ้นเอาจ้ะ แม่นขาดู พี่น้องจ๋า ขา นะ มันเป็นหยังคือว่าตัดนั่นกัน บอกอีกครั้งเด้อ มันมีแมงอยู่เด้อค่ะ มันมีแมงก็เลยตัดแมงออก เดี๋ยวสิว่า ตัดเยอะจังเลย สิว่าอีกเด้ ถ้าขาดีก็บ่ตัดหลายค่ะ มันเพิ่งจะออกนะคะ แม่เจสันดีใจหลาย มีให้เก็บแล้วบัดนี้เห็ดถั่วน่ะ ต่อไปจะเยอะกว่านี้อีก อ้าว อ้าว มาหลบอยู่นี่ เห็นบ่ พุ้นน่ะ กองมาเริ่มเทิ่มพี่น้องเอ้ย เอา สิถ่ายให้เบิ่งว่าเก็บได้หลายปานใด มีอีก ว่ามันนั่นน้อยอยู่ แม่สันสิบ่เก็บหลายเด้อจ้าเด้อ เอาเก็บส่ำนี้ไปก่อน เพราะว่ามันกำลังเกิด ต่อไปให้มันงามไปเลย ให้มันเกิดเป็นขาวอุ้มลุ่มเลย จะได้เก็บหลายกว่านี้อีก โอ๊ย เว้าแล้วก็เจ็บคือเก่า มันหลายโพด มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูใดน้อ เฮ็ดแล้วเฮ็ดเลยเด้มื้อนี้ พุ้น อ่ะ เอาส่ำนี้ก่อนไปหยัง มันหลายโพด ให้มันนั่น เอาออกก่อนบัดนี้ มาดูกันค่ะ นี่ เบิ่งขากล้องแม่เจสันอย่าหัวเราะเด้อพี่น้องจ๋า <laughs> ใส่อันนี้เป็นขากล้องค่ะ <laughs> ขา <laughs> เบิ่ง พี่น้องเอ้ย นี่ ขาอวบๆ จ้ะ ขาอวบๆ นี่ ได้แล้วพี่น้องเอ้ย ได้แล้ว อ่ะ เก็บเลยบาดนี้ เก็บใส่ถุง คลิปนี้จุกๆ พี่น้องเอ้ย ม่วนๆ กันเด้อ พุ้นน่ะ อ๋อ อยากให้ทะลุจอมาเด้พี่น้องเอ้ย ขาใหญ่อีหลีเด้ คักกว่าหัวโป้มือ พุ้นน่ะ ใหญ่ส่ำใด เอา เชื่อแม่เจสันโลด ขาใหญ่พี่น้อง สิได้มาเก็บอีกเด้อบาดนี้ มันบ่แม่นเก็บส่ำนี้เด้อบาดเนี่ย บัก 10 รอบพุ้นเด้อ ปีกายนี่ก็เก็บ 10 กว่ารอบพี่น้องจ๋า มันเกิดมาเรื่อยๆ เห็ดถั่วเนี่ย นี่ ฮอย เฮาก็หว่านลงไป หว่านไปพี่น้องเอ้ย มันสิเกิดให้เฮา พุ้น กำลังพุยุอยู่พี่น้องจ๋า นี่ กำลังแตกพุยุพุยุอยู่ เห็ดถั่ว พุ้นน่ะ บ่แม่นแม่เจสันเว้าเล่นเว้าหัวเด้ มันกำลังแตกให้เฮาพี่น้อง มึงดู เอา มาเหยียบมันอีกละ มันเกิดหลาย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ กำลังแตกพี่น้องเอ้ย พุยุพุยิพุ้นน่ะ ไป เอาแค่นี้ก่อนเด้อจ้ะ คลิปมันสิยาว ให้มาเก็บเที่ยวหลังอีกบาดเนี่ย เที่ยวหลังสิเป็นวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ มันก็สิใหญ่ของมันแล้วล่ะจ้า จ้า เอาเก็บคลิปสั้นๆ ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวค่อยมาเก็บกันมื้อหลังอีกครั้งที่สอง อันนี้ครั้งแรกแล้ว เฮาสิมาไล่ครั้งที่สองต่อไปค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย สะออนเนาะพี่น้องเนาะ กำลังผุดกำลังเกิดพี่น้องเอ๋ย เบิ่งดู พุ้นน่ะ ตุปุติปิ หมู่จังซี่ก็แม่นเบิดเด้นี่ นี่ นี่ บ่แม่นแม่เจสันเว้าเล่นเด้ จังซี้ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ออนซอนบ่ สิได้ม่วนอยู่ในป่าดงดิบเนาะ <laughs> ป่าดงดิบอะ ป่าเห็ดแล้วพี่น้อง ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เอาส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ค่อยมาพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้ว ป่าเห็ดข่อย